สวัสดีครับ กระแสข่าวดัง มาแล้วครับ แรงมาก เปิดโพสต์มารี หลังกันบอกอยากเป็นเพื่อนแฟนเก่า มารี ใส่แคปชั่นจุก คนโยงถึงกัน นภัทร หลังบอกอยากเป็นเพื่อนแฟนเก่า ก่อนหน้านี้ออกมาเปิดเผยถึงเรื่องความรักแบบหมดเปลือกสำหรับหนุ่มกัน นภัทร โดยเจ้าตัวเล่าว่ายอมรับว่าเคยคบกับนางเอกชื่อดังคนหนึ่งนานเจ็ดปี ส่วนกับอดีตแฟนสาวอย่างมารีเบรินเนอร์ หนุ่มกันตอบชัดว่าผมอยากเป็นเพื่อนกับเขามาก รวมถึงอยากไปออกรายการของมารีมาก แต่รู้ว่าอีกฝ่ายคงเกลียดตน ล่าสุดวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองห้าหกห้า ที่ผ่านมา มารีเบรินเนอร์ โพสต์รูปลงอินสตาแกรม เป็นภาพจากเพลงใหม่ของดาเอนโดฟิน ที่เธอเล่น เอ็ม วี แคปชั่นระบุว่า เจ็บแล้วต้องจำนะ รู้เปล่า ไปดู เอ็ม วี กันเร็ว เจ็บแล้วจำ ขณะที่นักร้องสาวดาเอนโดฟิน เข้ามาคอมเมนต์ว่า นางเอกเอาเรื่อง บอกเลย งานนี้ไม่วายมีคนแอบโยงนอกจากโปรโมทเพลงแล้ว แคปชั่นจุกๆแบบนี้ สงสัยยังสื่อถึงคนรักเก่าด้วยหรือไม่ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว ดอท คอม และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ